สวัสดีจ้าพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กับนุชโก้พาเที่ยวชมสวนเด้อค่ะ คลิปนี้ก็คือเก่าจ้าพี่น้อง เทศกาลหาเห็ดจ้า นุชกะจะพาพี่น้องมาหาเห็ดอีกตามเคยเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนจะไปหาเห็ดนำกันกะ อย่าลืมเด้อจ้าพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้นุชโก้พาเที่ยวชมสวนได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมอีกรอบนึงเด้อจ้า ผู้ใดที่เข้ามารับชมแล้วกะ นุชก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มาค่ะ นุชสิพาเก็บเห็ดเลยเด้อจ้า มาพ้อเห็ดพอดีค่ะพี่น้อง นี่จ้า นี่จ้า เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่นี่ นี่ไง มากับไอ้โก้คือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง อยู่ข้างหลังจ้า
สวัสดีครับ
จ้า นี่ค่ะไอ้โก้ เดี๋ยวนุชจะให้ไอ้โก้เพิ่นจับกล้องให้นุชเด้อค่ะที่นี่
โอ้
เห็นบ่ค่ะ
เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับนี่ โอ้ เปิดออกมา เปิดออกมา มีฮอยคนมาหักหน่อไม้เลยเด้อครับนี่นะ โอ้ เอาให้ได้ เอาให้ได้ เอาให้ได้
อ๋อ ได้อยู่ นี่พี่น้องนะ เหมือนเดิมค่ะ คอนเซปต์จอดรถปุ๊บเห็นปั๊บเลยค่ะพี่น้อง
เห็นรถมอเตอร์ไซค์ป่ะครับเนี่ย
เออ อยู่กับโต๊ะหม่องจอดรถอีกแล้วพี่น้อง
นี่ครับ เพิ่งมาได้อครับเนี่ย
เพิ่งมาจ้า โชคดีค่ะพี่น้อง
เปิดมันกันนะ ต้องเปิดมันกันนะ มีอีกบ่
เอาเสียมเปิดเนาะเฒ่า
เพราะว่ามันเป็นไข่ มันเป็นจี มันสิบ่ขึ้นมาเด้อครับ บ่มีละ บ่มีละ เอาปกไว้ ปกไว้ ให้เพิ่นขึ้นอีก
เดี๋ยวๆ หามันอีกก่อน อุดมสมบูรณ์นะโก้ ฟังทางนี้ได้เฮาหาไปนะ
เปิดมันกันนะ อยู่กลางกอมีบ่ คือสิหมดแล้วล่ะครับ แวบๆ ว่าแม่นเห็ดเผิ่งอยู่ในเฒ่า นี่ๆๆ เห็ดเผิ่ง
นี่
เห็นบ่ เห็นบ่ เผิ่งหวานไหม
โอ้ ดี
ขึ้นหลายอยู่เด้
หลายอยู่บ่ โอ้ นั่นไง
พุ้นนะครับ พุ้นนะ เห็ดเผิ่ง
โอ้ ขึ้นหลาย พี่น้อง
พุ้นข้างหน้าก็มีนี่ครับ อยู่ใกล้ๆ กันเลยเด้ครับนี่ เห็นบ่
เก็บง่ายอยู่เห็ดเผิ่ง เก็บง่าย โอ้ย ย่านวางอันนี้ เก็บมีดก่อนพี่น้อง
เอานั่นล่ะ นี่แหละ ฟังนั่นล่ะ ไหนๆ อยู่นี่ก็มีครับ
โอ้ย คุณน่ะ
เห็ดเผิ่งหวานครับ
กินแซ่บๆ เด้ ของชอบเลยเด้นี่
ดอกน้อยนะครับ แต่ว่าอร่อย
สมกับเห็ดผึ้งอยู่เด้ จ้าพี่น้อง
เห็นไรบ่ เปิดใบไม้มึงนี่มันก็นั่น นี่บ่ โอ้ เชื้อมันเนอะ เห็นบ่
แม่นบ่
เห็นเชื้อเห็ดขาวๆ นะ ปกไว้ ปกไว้
ปกไว้ ไว้รอบหน้า พี่น้องเอ้ย ผู้ใดมาก็มีแต่ขี่รถผ่าน
เอาดอกนั่นล่ะ เอาถึงบ่ ข้างในนะครับ เอา โอเค เอาไปครับ ไปหาต่อครับบัดนี้
พี่น้อง นุชพ้ออีกแล้ว เห็ดผึ้งหวานจ้า ไม่ใช่นะ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ โอเค
เอาครับ ช่างนุชเพิ่นบอกว่าเพิ่นพ้อเห็ดเผิ้งหวานนี่เหรอครับเนี่ย
โอ้ ติ่งแฮงจ้ะ
บอกแล้วเพิ่นอยากเฒ่าแล้วบ่เนี่ย
เก็บง่ายง่ายพี่น้อง
โอ้ ดอกกำลังงามเลยเนาะครับนี่
เก็บง่ายอีหลี
ดอกกำลังงามเลย เพิ่งมาเบิ่งใดนี่เด้อครับนี่ ยังอยู่หม่องจอดรถอยู่เด้อครับ
อันนี้รถมอไซค์ค่ะ
บางหันนี่ได้เห็ดละโงกแล้วก็มาเห็ดเผิ้งครับ อยู่ใกล้ๆ กันครับ
นั่นไง
พอดีเราบ่เฒ่า นี่ไง นี่ไง นี่ไง
เสร็จแล้ว
นี่
พี่น้อง
เอาใส่ตะกร้านะครับ มาบางหันนี่เห็ดละโงกสองดอก เห็ดเผิ้งหวาน
โอ้ เห็ดเผิ้งหวานนะ ซูนแฮงบ่ได้นะ
เก็บง่ายครับ หามึงหมดแล้วบ่ เอา หาต่อเลยครับ เอา
พี่น้อง
พี่น้อง
อ๋อ พ้ออีกแล้วจ้า
เห็ดเผิ้งอีกแล้วบ่
แม่น
ครับ ช่างนุชคือหมานเห็ดเผิ้งแท้ มันสิบ่ได้แต่เห็ดเผิ้งบ่หมดนี่ ใส่ๆ อยู่ไสมีอีก โอ้ อยู่นี่ก็แม่น
ขอถ่ายใกล้ๆ ฟินๆ เลยเด้อนี่พี่น้องเนี่ย ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเด้อ ขอบคุณเจ้าของสถานที่
หมดยัง หมดยัง ใส่ลองหาในอุ้มมันกันนะ ในป่านี่มีบ่
ว้าย เห็นแล้วพี่น้อง
ใส่
พี่น้อง
สิตาดีแท้เดี๋ยวนี้
นั่นแน่
โอ้ เอายังนะ ข้างหน้านี่ยังนะ
ป๊าด พี่แน่
ใส่ๆ เปิดมาคักนะ
โอ้ย มันดอกใหญ่ก็จะขาดนะโก้พุ่นน่ะ โก้ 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 ป๊าด เดี๋ยวพี่น้อง
ข้างหน้าก็มีครับเนี่ย
คุณมาพี่น้อง
โอ้
เห็นบ่เห็นบ่
อ่ะเก็บเก็บเก็บ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าให้พี่น้องเมืองก่อนพุ่นน่ะ
เก็บข้างหน้าละก่อน
เห็ดเพิงจ้าเห็ดเพิง เด้อมาเก็บน้ำกันนี่ เก็บก่อนค่ะที่นี่ บ้าจังไงแห้งพี่แห้งพ่อ โอ้คุณน่ะโอ้ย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  แห้งพี่แห้งพ่อจ้า
เอาครับ ให้สร้างโน้ตเพิ่นเก็บครับบัดนี้
เอาเก็บที่นี่ เก็บเห็ดแบบฟินๆเลยนี่ ใครอยู่ค่ะมื้อนี้อากาศบ่ฮ้อนพี่น้อง เปิดหมวกได้ค่ะมื้อนี้ จะบ่อนตัดขาเด้อจ้าเพราะว่าเฮากะประหยัดเวลาเด้อจ้าเฝ้าเก็บค่ะ
งานพี่น้องบ่ได้เห็น
งาน เอาเมื่อให้ยายตัดขาให้จ้าพี่น้องหมานอีกแล้วหมานอีกแล้้ว
โอ นี่ได้สองหอบแล้วครับนี่
เฮ้อ
โอ้อยู่นี่ครับ
มึงแน่มึงแน่มึงแน่
เห็นบ่พี่ไหมพี่น้อง โอ้
จะได้หอบเมื่ออีกแล้วนี่ เห็ดผึ้งหวานนะคะ โอเค
ปาดสร้างหนดคือเห็ดโหดแท้
หอบลงก่อนบ่จัดเลี้ยงเด้อค่ะ
ปาดเหลืองหมดเลยพุ่นนะครับ
นี่ว่าอุ๊ยโก้พี่โก้อย่าเฝ้าตัดกล้องแล้วนี่ โอ้ห่อน
พี่เท้าอยู่พี่อย่าเพิ่งไปพี่
ไปก่อนป่ะไปคุณก่อน
อยู่พี่ก่อนพี่ นี่
โอ้ มือออกละ
โอ้ยอยู่หม่องเก่าอยู่ครับเอ้ย หม่องจอดรถเด้ครับนี่
เอาใส่ก้อนเถอะ
พี่เอาอยู่ข้างหน้านี่ก่อน จอดรถก็ได้กระต้าแล้วครับนี่
เขาเจ้าไปเก็บตั้งทางได้เขาคือ ปุ่นน่ะ เห็นบ่ค่ะกำลังสร้างเลย
ดอกเถาจงไว้ซะหนึ่งจงไว้โลดนะ
มันเป็นเสือแนวพุ่นเนาะ น้ำไหลลงมาหนีบ่นี่ เป็นทางน้ำไหลบ่เนาะโกเป็นห้องลงมาบ่นี่
ได้อีกหอบแล้วครับ ให้เปิดมันใกล้ๆกันนะ ใส่อยู่ใส่เกาะ
แถวนี้นะเขาว่า
ใส่ตัวพ่ออยู่บางหันนี่ ใส่ โอ้นี่บ่นี่บ่
เก็บมาเลยเก็บมาเลย ยังอยู่ทางเขาขึ้นภูอยู่เนาะพ่อ
บ่ได้ไปใส่อยู่ได้ครับนี่
ยังอยู่ทางขึ้นภูอยู่
เห็นลายอยู่บ่
มองเดียวพี่น้องเนี่ย เห็นปะเห็นปะ มองเดียว
มองจอดรถด้วยครับนี่
เออ มานกันนะโก พูดถึงก็
โอเค
แล้วค่ะที่นี่ตามไอโก้ขึ้นไปหาเห็ดขังเทิงเด้อจ้าที่นี่จ้า นี่จ้ะจะให้มึงเห็ดเด้อนี่ เก็บอยู่กับโต๊ะทางขึ้นมาค่ะพี่น้องพูนรถหนุดจอดอยู่รอทางพุ่น เนี่ยมองเดียวเด้อค่ะนี่ ไปลุ้นกันด้านบนนะคะ ไอ้กูว่าพ่อเห็ดเพิงอีกแล้วจ้า ตามไปเลยตามไปเลย ใส่ไอ้ นี่ดี แสดงว่าเพิ่นจะมีหมูแถวนี้ด้วยนี่เสื้อเพิ่นจะไหลลงไปข้างล่างเนาะโกเนาะ
นี่หมู่เพิ่น
โอ้ฮันเดฮันเดฮันเดพี่น้อง ค่อยๆหมอบขึ้นไปก่อนจ้ะ มันซ้อนแฮง โอเคค่ะ
พ่อแม่พี่น้องสร้างนุชแล้วพ่อเห็ดละโงกเหลืองครับ ใส่นุชใส่
เด้ <laughs> นี่
ใส่
เห็นปะ
โอ้
เห็นปะเห็นปะ
เปิดเปิดเปิดมาพี่ เห็นปะครับพี่น้อง โอ้ไข่มันบ่น่ะ โอ้
โอเค เก็บเด้อจ้าที่นี่
อืม
โอ้เพิ่นเฒ่าละ
โอ้
ไว้
มันบ่ทันได้เฒ่าดอกเพิ่นบ่ทันได้บาน แต่แบบมันมีแนวมาเจาะเพิ่น นี่ไข่น้ำครับ
นี่อีกบ่ล่ะไข่
โอ้
เปิดไข่พอเลย
นี่ครับมีไข่อีกอยู่ ตอนแรกเห็นแค่ไข่เดียวครับ
นี่ไข่ บ่ชำนาญกระดอเด้อจ้าพี่น้อง
เอาอีกไข่หนึ่ง
นี่ผิดพลาดประการใดกะติชมได้เด้อจ้า ตีได้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อค่ะ ให้นุชโก้ปรับปรุงอีหยังแน่ในคลิปนะคะพี่น้อง
เปิดมันกันนะ ใบไม้ยังปกๆอยู่นั่นเออไข่เพิ่นว่านี่ขึ้นครับ
โอเค
ผมว่ามันผมเห็นเห็ดอยู่ดอกหนึ่งนะครับเมื่อกี้
ได้ละโก้
นี่นี่ไหมนี่ไหมลูกไกลๆกันนี่แหละครับนี่นี่นั่นๆดอกใหญ่ๆเห็นปะ
อู้เห็ดหยังล่ะน่ะ กินได้อยู่หรือไม่นี่
ครับ โอ้
ดอกใหญ่ๆเลย ค่อยๆเคลียร์จ้ะ
ว่าเป็นสองดอกซ้อนกันบ่นะ
แม่น
สองดอกซ้อนกันนี่ครับโอ้
โอ้ดอกเอาอยู่ว่าดอก
เอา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 ดอกอ่อนน่ะ
กินได้ด้วยจ้ะนี่ โอ้ เน่าเดี๋ยวกูบ่เอาละ
โอ้
บ่เอาละ
นึกว่ามันอ่อน
ไป อุ๊ย
ใส่
โก้พุ่น
อิหยัง
พุ่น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  เห็ดละโงก
โอ้ สร้างนุชครับสร้างนุชเห็นละโงกครับ เห็นละโงกหยัง
ละโงกขาว
โอ้ละโงกขาว
ละโงกขาวพี่น้องเอ้ย
โอ
ของชอบเลย
้
โอ้ ของชอบของชอบเลย สามดอกละสี่เนาะ เดี๋ยว
เอา
โอ้ยเนี่ยอันซ้อนเห็ดอัน
หาอีกวะนี่
เห็ดเผิงเด้อันซ้อนเห็ดเผิงเด้ โอเคจ้ะปะพี่น้อง
โอเค
หาต่อ ลมมาไวๆละจ้า มองหาเห็ด ตามไปเลยตามไปเลย
ครับ สร้างนุชแล้วพออีกแล้วครับ โอ้เห็ดละโงกเหลืองครับ เปิดเมื่อขณะมีไข่เห็นบ่
มันบ่มาเป็นหมู่นะกูเนาะ
อันนี้ไข่หน่อยๆเพิ่นกำลังจะออก
เอ้ยเด็กไข่หน่อยๆพุ่น
เปิดข้างๆกันนะซอกหินซอกนี่มีบ่ โอเคครับ เอาครับ
พออีกแล้ว
พ่อแม่พี่น้อง สร้างนุชพออีกแล้วครับ
นุชพออีกแล้วพี่ โอ้เป็น
มีดเอามีดมาจิ้ม
มีดเลยบ่
เออ ขามันยืดติดกัน
โอ้ หมดจนจอเหรอ
เอาตัดดอกก็
โอ้ยเนาะ อยากเท่าเลย
ใส่ดอกหนึ่ง เพิ่นว่าเพิ่นเห็นดอกหนึ่งเด้อครับ
เด้
โอ้ติดโขดหินเนี่ยบ่
อืม
ใช้ได้หลายบันไดแล้ว
โอ้ยบ่หลายกระดอกพี่น้อง
โอ้ หลายอยู่หลายรู้กระตามันใหญ่ครับ นี่เห็นบ่ครับ
บ่แม่นสมานครึ่งรอบที่แล้ว
หมานอยู่หมานอยู่ ปะ หาต่อครับอันนี้
โอ้ยแม่นเห็ดปัวเห็ดไอ เห็ดเผิงมันใหญ่ไหมคะแห้งสล่นกระตาเลยเนาะโกเนาะ อันนี้เห็ดเผิงมันน้อยอยู่ เก็บมาก่อน พี่น้อง ไปหาต่อจ้ะพี่เน่ หาเห็ดกันต่อ
เอาครับ สร้างนุชแล้วพออีกแล้วครับนี่
ปล่อยแล้ว
เห็ดขาวสมบูรณ์เนาะ
โอ้สมบูรณ์นี่เลย
แข็งแน่นพร้อมเลยครับ
แสดงว่าขาเพิ่นอยากเฒ่าแล้ว เอาไว้โขดหินคือเก่านี่ เอาแต่ดอกเพิ่นเมื่อเนาะโก
แต่ดอกเพิ่นครับ
ดอกเพิ่นก็กินได้อยู่จ้ะ โอเค
นี่ครับ เอาเด้อครับ เฮามาเซาเมื่อยหม่องจุดชมวิวเด้อพี่น้องเห็นบ่นี่ครับ เห็นบ้านเรือนบ่ครับ เห็นอ่างห้วยสะทดบ่ครับนะ นี่ครับ จุดชมวิวนะครับเด้อ
ปาดอ่างงามเลย
สวยบ่ อันนี้ถ่ายอยู่ถึงภูเขาเด้อครับนี่ นี่ครับ สร้างนุชครับ
โก้ถ่ายภาพนิ่งเฮาแน่โก้ จึ๊บ ถ่ายภาพนิ่งให้แน่
ภาพนิ่งบ่
เห็ดบ่เนาะแถวนี้ อ้าวโก้
นี่ครับ ครับ ครับ จุดชมวิวครับ
พี่น้องเห็นหยังบ่จ้า
จุดชมวิวครับ
เห็นอะไรไหม จุดชมวิว
ใส่ ใส่ ใส่
โอ้
เอาสร้าง อุ้ย นุช นุชนี่ จักดอกนี่นุชนี่ โอ้ สิบ่ห้าหกดอกกันบ่นุชนี่
ว่าสิเซาพักเมื่อยหม่องโขดหินโขดนี่เด้เนี่ย อึ๊บ ลงมาก่อนพี่น้อง
โอ้ เอา เอา
ก่อนสิไปทางอื่น นี่ก็โตหม่องโขดหินเลยเนาะโก
ว่าสิมาชมวิวหม่องนี้ครับ ว่าสิมาเซาเมื่อยครับ เมื่อยแฮง
เกือบครึ่งอันฮอดปลายภูแล้วเนาะ
สร้างนุชคือสิเซาเมื่อยแล้วล่ะครับบัดนี้ เพิ่นเมื่อย เพิ่นจ่มเมื่อยว่าซั่น เลยสิมาพาเพิ่นเซาเมื่อย
จ่มเมื่อยล่ะพี่น้อง โอ้ย ขอไปกินในเด้อ กินเกลือ ว่าสิพักอยู่โขดหินนี่ล่ะค่ะ โอ้ เฮายางขวมไวเลยว่ะเมื่อกี้นะ บ่เห็น เฮาเดี๋ยวเห็นแต่วิว
เสียงคนลงมาแล้วนะ
พี่น้อง ขอไปกินในเด้อ ขี้ โอ้ เกลือ โอเค จ้ะ
อ่ะ ใส่
โอเค เห็นบ่
โอ้ ได้หลายอยู่เด้อ เอาเปิดมากันนะ ราคาเพิ่นมี
ไข่มันบ่
ไข่เด้
ไข่บ่ บ่มีดอก
บ่มีแล้วมั้ง
อ่ะ เซาเมื่อยก่อนค่ะพี่น้องที่นี่
เอาเซาเมื่อยกันครับนี่ นี่ครับ เซาเมื่อยอยู่ด้านหินนี่กันนี่ โอ้ย วิวงามแฮงครับ เห็นบ่ครับ
โอ้โห คุณน่ะ ป๊าด วิวแม่ วิวหลักล้านอีกแล้วพี่น้อง นะ
โอ้
ปาดปาด
จุดชมวิว
จุดชมวิว ได้รับชมบรรยากาศสวยๆ พร้อมจ้ะ ออนซอนบ่ค่ะนี่ อ่ะ บัดตาที่นี่เด้อจ้า นุชจะขอปิดคลิปกันเนาะ นุชกับโก้เด้อค่ะ ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปนุชโก้พาเที่ยวชมสวนเด้อจ้า สำหรับคลิปการหาเห็ดของมื้อนี้เด้อค่ะ นุชก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้าเนาะ เพื่อนใหม่เพื่อนเก่านุชกะจะทยอยไปหาเยี่ยมชมบ้านของเพื่อนใหม่กับเพื่อนเก่าเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังแรงใจให้นุชโก้พาเที่ยวชมสวนนี่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้นุชก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า